สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ เดี๋ยววันนี้สิพามาเบิ่งหมูคลอดลูกครับหมูออกลูก ตัวแม่ใหญ่สุดครับ อยู่ในบ้านนี่ครับแม่ใหญ่สุดเลย แม่ใหญ่ที่เอามาก็แต่ที่แรกพุ่นละครับ มาเบิ่งคอกนี้มันสิได้จักคอกครับคอกที่6แล้วครับนี่ครับ ได้คอกที่6แล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับได้จักตัว เอาครับ ออกใหม่ครับ หมูคลอดใหม่ออกใหม่ครับ หาก็ได้6ตัวครับ ได้6ตัวแล้ว ให้คลอดแบบ ธรรมชาติครับไม่ได้ ออกใหม่แล้วครับตัวนึงครับออกใหม่แล้ว7ตัวแล้วครับ ให้คลอดแบบธรรมชาตินะครับบ่ต้องไป จับไปเช็ดมันครับ ครับ พันธุ์พื้นบ้านพันธุ์พื้นเมืองครับ ให้มันออกเองครับตามธรรมชาติไม่ได้เข้าไป จับไปเช็ดมันคือพวกหมูขาวหมูพันธุ์นะครับ อันนี้ให้มันออกเองตามธรรมชาตินะครับ การลูกก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ขนาดก็ได้เรียงกันครับขนาดไส้ของมันครับโอเคครับ ตัวนั้นกับ มานแล้วครับตัวนั้นกับท้องคือกันครับ นั่นก็ท้องคือกันครับ2 เดือนแล้วครับ ท้อง2 เดือนแล้วตัวนั้นก็ได้ อันนั้นออก สิออกไปทางลูกครึ่งครับเป็น ดูล็อกครับ พันนายนครับ พ่อพันธุ์มันเป็นดูล็อกครับ แต่ว่าแม่มันเป็น พันธุ์พื้นเมืองลูกผสมครับ ออกมามันก็เลยเป็นลูกครึ่งครับตัวนะครับ ขนออกแดงๆเนี่ยจังหน่อยตัวใหญ่ยาว หน้าย่นอยากออกเป็นดูล็อกครับ แต่ตัวนี้เป็น พันธุ์พื้นเมืองอยู่ครับ ตัวนี้ครับเป็นพันธุ์พื้นเมืองพื้นบ้านเลี้ยงง่ายครับ กินยังได้เบิดครับ กินหัวอาหารกินห้ำ กินหญ้าเนเปียต้นกล้วยกินได้เบิดครับ เอาให้กินได้เบิดเกลือได้เบิด แต่ว่าช่วงที่มันออกลูกนี่ก็ เราต้องงดครับ งดพวก พวกต้นกล้วยพวกกันหญ้านี่เปียพวกนี้เราต้องงดให้มันครับ เราต้องเอาให้อัน หัวอาหารครับเร่งนมครับ หัวอาหารแม่ลูกอ่อนเร่งนมให้ลูกมันครับ ให้ลูกมันแข็งแรงมันใหญ่ ตอนนี้ออกมา7ตัวแล้วครับได้7ตัวแล้ว เดี๋ยวรอเบิ่งมันจะได้อีกจักตัวครับ ถือว่า7ตัวนี้ก็ ถ้าได้7ตัวก็ถือว่าโอเคครับเพราะว่าคอกที่7แล้ว ท้องที่7แล้วมานที่7แล้ว มานที่6เนาะครับว่าผิดโอ้ยเห็นนับลูกมัน7ตัวแล้วมานที่7โลด มานที่6ครับหากได้7ตัว ถือว่าโอเคครับ ถ้าได้สำนี้ก็ได้ก็คือว่า ยังได้หลายอยู่ แต่แต่ละคอกมันก็บ่ต่ำ10พู้นแหล้วครับ10 11 12พู้นแหล้วครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ มันสิออกมาอีกบ่ กินนมเป็นคู่โตครับ ออกมาปั๊บก็กินนมเป็นคู่โตครับบ่ได้ไปจับไปเช็ดไปบายครับ บ่ได้ไปเช็ดเมือกเช็ดหยังให้มันครับ <coughs> ให้มัน เกิดธรรมชาติของมันเลยครับ กับแม่ตัวนี้เพิ่นอยาก ห่วงลูกนะครับจักหน่อยครับ ตอนมันยัง บ่มีลูกบ่มีหยังมันก็ อยากให้อยู่ครับตัวนี้ครับ อยากให้แน่จักหน่อย บัดได้ลูกแล้วแห้งเต็กครับ แห้งนักกว่าเก่าแห้งให้กว่าเก่า ก็เริ่ม นะครับเบิ่งฟังเสียงครับ ฟังเสียงมันก็ทำปากใส่มันได้ยินเสียงผม มันย่านเข้าไปหาลูกมันเข้าไปใกล้ลูกมัน ตัวที่ออกมาใหม่ตัวนี้ครับบ่เป็นหยังครับจักหน่อยมันก็ ลุกย่างไปหากินนมน้ำหมูมันนะครับจักหน่อยครับ ญาตินมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะออกก่อนครับ มันจิทับลูกมันครับ ยำลีก่อน เพิ่นอยากให้ครับอยากให้อยากห่วง เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันครับว่ามันจะได้จากตัวครับ เดี๋ยวให้มัน คลอดก่อนครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวมันจะทับลูกมันเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับว่าได้จากตัวครับ ไปก่อนครับ สรุปได้7ตัวครับ 2 4 6 7ได้7ตัวครับคอกนี้ โอเคครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามไว้ เดี๋ยวรอรุ่นตัวต่อไปครับยังรอคิวอยู่3ตัว4ตัวครับ รอคลอด คลิปนี้ขอบคุณครับ